สวัสดีครับ FC Big Survey ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ มาทำคลิปนะครับให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับผมอีก หนึ่งรุ่นนะครับ นะรุ่นนี้นะของหลวงพ่อทองนะครับผมนะ ช่วงนี้เอา รุ่นของหลวงพ่อทองมา รีวิวหลายคลิปนะครับ ติดๆกันนะเพราะว่า ออกมาหลายรุ่นอยู่นะครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นนะครับนะรุ่นนี้นะครับ ทองพันล้านนะครับผม หลวงพ่อทองนะครับ นะออกปี64นะครับ ก็ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ชื่อก็เป็นมงคลนะครับ ชื่อดีมากนะครับ ทองพันล้านนะครับ ตลับสีน้ำเงินนะครับ นะใสๆนะครับ ด้านหน้าก็ตลับใสๆแบบนี้นะ แต่ว่า จะใสๆแต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ แต่ใสๆนะ มองเข้าไปด้านในก็พอจะเห็นอยู่นะ เป็นพลาสติกใสๆนะครับผมนะไม่ทึบนะ แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะตลับแบบนี้เลยนะ ตลับยังสวยเลยนะฮะสกรีนตัวหนังสือสีทองนะครับ ผมผ้าก็เป็น ใบเสมานะครับ เป็นพิมพ์เสมาแบบนี้นะแบบนี้เลยนะครึ่งอึ้งองค์นะ มาดูด้านในดีกว่านะผม บูชามานะครับเหรียญสวยๆทั้งนั้นนะ นี่ครับ นะรุ่นนี้นี่ต้องบอกไว้เลยว่าสร้างน้อยมากนะครับผมนะ ทองพันล้านนะหลวงพ่อทองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ 2K นะครับ 2K ลงยาเขียวนะครับผม นะ 2K ลงยาเขียวนะ แล้วก็เป็น ตรงองค์หลวงพ่อนี่เป็นทองแดงนะครับ น่าจะเป็นหน้ากากทองแดงนะครับผม นะ น่าจะเป็น ลงยาแดงนะครับลงหน้ากากทองแดงนะครับ นะแต่เป็นเนื้อ 2K นะครับผม นะแล้วก็องค์นี้นะครับ องค์สวยนะครับผมสวยมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จัดสร้างน้อยนะ ต้องบอกไว้เลยว่าจัดสร้างน้อยมากนะครับผมนะนี่ก็ 2K นะ 2K ลงยาแดงนะครับผม นะ เป็นเนื้อชุบเงินนะครับ หน้ากากชุบเงินนะครับ 2K ลงยาแดงนะหน้ากากชุบเงินนะ นะมาเปิดให้ดูหมดเลยนะฮะ เปิดให้ดูก่อนนะครับผม นี่ก็เป็น 2K เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นหน้ากาก งานหน้ากาก ชุบทองนะครับ สวยนะเหรียญนี้สวยมากนะครับนะลงยาน้ำเงินนะครับ นะอย่างกับเนื้อเงินนะครับผมนะเหรียญนี้นี่อย่างกับเนื้อเงินเลยนะฮะ นะอย่างกับเนื้อเงินเลยนะครับผมเหรียญนี้นะ สวยนะครับสวย มันก็อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทองทิพย์นะครับทองทิพย์ ทองทิพย์ นะเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ พื้นน้ำเงินคุยพื้นนะครับผมแล้วก็ซุ้มเขียวนะฮะ นะครับ นะสวยนะครับผม น้ำเงินฟ้านะครับผมนะ ออกเป็นสีฟ้านะครับผม ลงยาพื้นฟ้านะครับลงยาจีวรนะครับ นะครับเป็นน้ำเงินนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะน้ำเงินนะครับ นะน้ำเงินอันนี้น้ำเงินเข้มๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้จะออกเป็น สีฟ้านะครับผมนะสีฟ้านะ สวยนะครับนะ เป็นเนื้ออะไรก็สวยหมดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ผมดูแล้วนะ ครับ ก็ รุ่นนี้นะครับนะมีเนื้อเงินนะครับมีเนื้อเงินมี5เหรียญนะครับในลังนะครับผมนะการันตีนะเนื้อเงิน มี5เหรียญในลังนะครับ แล้วก็จะมีงานเนื้อปากก้านะครับผมนะปากก้าลงยานะปากก้าซาตินนะครับ แล้วก็ เนื้อ 2K นะครับ 2K 3K นะครับผมนะของผมนี่ก็ ยกมาเลยนะครับของผมนี่ยกมาเลยนะเนื้อ 2K นะครับเป็นยกชุดมาเลยนะ ชุดนี้นี่ผมยกมานี่750นะครับนะชุดหนึ่ง3เหรียญนะครับ นะจะมี 3K ก็ไม่รู้ว่าใครได้ไปนะครับผมนะก็สวยนะครับสวยนะ 3K ก็สวยนะ แต่ผมนี่ยกชุดมาเลย 2K นะครับนะเป็นชุดเลยนะครับก็จะมียาเขียวยาแดงยาน้ำเงินนะครับ นะหน้ากากก็ต่างกันไปนะทอง เงิน แล้วก็ ทองแดงนะครับ นะก็จะออกเป็น สีนาคนะครับผมนะเป็นนาคนะฮะ นะ ทองนาคนะฮะ นะสวยงามนะครับผม ห้อยใส่กรอบนี้องค์ไหนก็สวยนะผมดูแล้วนะนี่คือประเภทแบบ สวยมากนะทุกเหรียญนะครับคือรักพี่เสียดายน้องเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเอาใส่กรอบห้อยคอนะครับผมนะ องค์ไหนก็ได้จริงๆนะ แต่ว่ารุ่นนี้นี่รู้สึกว่าจะไม่มีเนื้อนวะนะครับผมนะ เนื้อนวะไม่มีนะ จะมีก็ อัปปาก้านะครับ 2K 3K นะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับนะลงยานะครับ ทองแดงซาตินนะครับ นะ แล้วก็มี นะมีลงยานะครับลงยาทุกเหรียญนะครับผมนะ ก็ลงยาเก็บทุกเหรียญนะครับ ลงยาทุกเหรียญนะครับผมนะ ยกเว้นแค่จะเป็นงาน นะครับ 2K 3K ก็ยังลงยานะครับเพราะปกติเนี่ยรุ่นอื่นนี่ 2K 3K นี่จะไม่ลงยานะครับผม นะ 2K 3K นี่จะไม่ลงยานะแต่ว่ารุ่นนี้นี่ ลงยาหมดนะครับนะก็คือ ลงยาทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับ นะ สวยมากนะ ครับใครมีเยอะๆนะครับใครมีเช่าหาบูชาหลายรุ่นนะครับมีหลาย เหรียญก็ ถือว่า โชคดีนะครับผมนะดีใจด้วยนะ ก็เช่าหาบูชานะสำหรับท่านที่ไม่มีนะก็รีบเก็บไว้ตอนนี้นะหาได้อยู่นะครับผมผ้าเพิ่งออกนะครับผ้าเพิ่งออกเลยนะในอาทิตย์เดียวนะไม่เกินนี้นะ อายุครบ อายุครบ6รอบนะครับผมอายุครบ6รอบหลวงพ่อทองนะครับ นะสร้างรุ่นนี้นะ สำหรับรุ่นนี้นะ4ได้มา4รุ่นนะครับ4เหรียญนะครับสวยงามนะครับ ราคาก็อยู่ที่รุ่นละ250เองนะครับผมเนี่ย ราคาอยู่ที่250 350นะครับแต่ถ้าเรายกชุดเลยก็เนื้อบนๆหน่อยราคาก็สูงหน่อยแต่ว่า ก็คือคุ้มนะครับผมนะเก็บไว้นะเก็บไว้ได้ยาวๆแล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะ สวยงามนะครับสวยงามระดับโลกเลยนะครับ นะสวยงามระดับโลกระดับ จักรวาลเลยนะครับผมนะ ประกวดได้นะผมว่านะรุ่นนี้นี่ประกวดได้เลยนะสำหรับหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะ เหรียญสวยนะเหรียญสวยทุกองค์ทุกเหรียญนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ทองพันล้านนะครับหลวงพ่อทองนะครับผมนะ ก็ทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็ใครเข้ามาดูนะครับผมฝาก กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Big Survey ด้วยนะครับผมจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับ ทุกคลิปนะครับที่ทำมานะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับผม FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมรับชมรับฟังนะครับ นะมีอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะผมนะออกความคิดเห็นได้นะอันไหน ขาดเกินนะครับหรือว่าไม่ถูกต้องนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับนะ พยายามจะหาข้อมูลนะครับแล้วก็ มารีวิวนะครับให้ได้รับชมหลายๆรุ่นนะครับ ขอบคุณมากครับผม